ฉันไม่เอาโรงสีฉันเอาวัดฉันเอาโรงสีฉันเอาวัดฉันเอาโรงสีฉันเอาวัด
ไล่มันออกไป
รามจิตติ เรื่องนี้เป็นเรื่องยืดยาว แต่รับประกันอ่านว่าไม่เบื่อเป็นอันขาด
หลวงพี่หลวงพี่หลวงพี่ผมมีข่าวมาบอกหลวงพี่เอาหลวงพี่หลวงพี่ผมมีข่าวมาบอก
สำรวมหน่อยไอ้เรื่อง มีอะไรก็พูดมา
หนูได้ยินมาว่าผู้ใหญ่บ้านจะเอาศาลาไปทำโรงสี
ปล่อยให้เป็นเรื่องผู้ใหญ่ก็เถอะไอ้เรื่องเราอย่าไปยุ่งเลย
ฉันไม่เอาโรงสีฉันเอาวัดฉันเอาโรงสีฉันเอาวัดฉันเอาโรงสีฉันเอาวัด
มีอะไรกันหรือโยมเอะอะโวยวายอะไรกัน
ผู้ใหญ่นะสิจะเอาที่ศาลาไปทำโรงสีพวกเราไม่ยอมไม่ยอม
ไหนใครไม่ยอมข้า
ฉันเอาโรงสีฉันเอาวัดฉันเอาโรงสีฉันเอาวัด
เดี๋ยวก่อนฟังผู้ใหญ่ข้าก่อน
นมัสการครับหลวงพี่
เจริญพรโยมผู้ใหญ่
ฉันมีนาเท่าเดิมรายได้เท่าเดิมไม่มีผลประโยชน์อะไรเลยมีผลประโยชน์แต่ผู้ใหญ่ใช่ไหมพวกเรา
ใช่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 
ที่ข้าจะเอาศาลาไปทำโรงสีน่ะก็เพื่อกระจายรายได้ให้แก่ชุมชนของเรา อย่าลืมนะข้ามีโรงสีเพียงคนเดียว แล้วพวกแกจะเอาข้าวไปสีที่ไหน
เราจะเอาข้าวไปสีที่ไหนเนี่ยทำยังไงเราที่ไหนมีโรงสีแล้วเนี่ย
โยมผู้ใหญ่จะเอาที่ศาลาไปทำโรงสีอาตมาก็ไม่ขัดหรอกหากแม้นจะทำให้ชาวบ้านปรองดองสามัคคีกันอาตมาก็ยอม
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ถ้าผู้ใหญ่เอาศาลาไปทำโรงสีแล้วเมื่อไหร่พวกหนูจะมีวัด หลวงพี่บอกหนูว่า ให้เคารพเสียงข้างมากฟังเสียงข้างน้อยเราอยู่กันแบบประชาธิปไตยขอให้ผู้ใหญ่ฟังเสียงชาวบ้านด้วยนะครับ
เฮ้ยพวกเองอย่าเซาซีข้า
พี่ว่าผู้ใหญ่บ้านจะเอาที่ข้างศาลากับศาลาไปทำโรงสีไหม
นั่นน่ะสิ บ้านเราก็ไม่มี พ่อแม่เราก็ไม่มี ถ้าไม่มีศาลาเราจะไปอยู่ยังไงล่ะ
ก็ผู้ใหญ่บ้านเขามีสิทธิ์ เหมือนที่หลวงพี่บอก
มันเป็นเรื่องของคนโตเขาเถอะ เรามากินข้าวต่อกันดีกว่า
เป็นไงวะวันนี้ได้กี่เจ้า
ได้เยอะอยู่เพราะว่าพี่ใหญ่
เอาเทมาอีก เทมา เทเยอะเลยเทมา อีกเอาอีกเอาอีกเลย
พี่ใหญ่ผมเก็บดอกข้าวมาให้แล้ว
เป็นไงวันนี้ได้เยอะไหมเก็บดอกข้าวอ่ะ
วันนี้เก็บดอกข้าวไม่ได้เลยครับ ได้น้อยมากเลยครับ
วันนี้ข้าให้เองไป เก็บเงินกับเท่าแก่เจอบ้างไหมได้บ้างไหม
ไม่ได้หรอกครับสงสัยเขาจะโกงแล้วมั้งครับ โอ้ยผู้ใหญ่เป็นไรผู้ใหญ่เป็นไรผู้ใหญ่เป็นไรนี่ผู้ใหญ่เป็นไรผู้ใหญ่เป็นไรผู้ใหญ่เป็นไรช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยผู้ใหญ่เป็นไรครับช่วยด้วย
พวกเองมาสมน้ำหน้าข้าเหรอ ข้ายังไม่ตายง่ายหรอก
พวกฉันไม่คิดอย่างนั้นหรอกพ่อผู้ใหญ่พวกฉันพากันมาเยี่ยม
ไม่ต้องมายุ่งกับข้าไอ้เชิด ไล่มันออกไป
ไม่ใช่หรอกโยมชาวบ้านเขาหวังดีอย่างไรเสียก็คนหมู่บ้านเดียวกัน โยมก็ทำอะไร เพื่อหมู่บ้านตั้งมากมาย
ผมไม่เชื่อหรอกเพราะผมทำไว้กับพวกมันไว้เยอะ
ผู้ใหญ่ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก ขอให้หายไวๆ
ในที่สุดหมู่บ้านของเราก็มีวัดสักทีข้าหวังว่าวัดจะสร้างสันติสุขให้กับชุมชนภายในหมู่บ้านของเราตลอดไป